ครับสวัสดีครับพี่ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม
ต้องเบิ่งตะเกา เออนี่ล่างเงินล้าน
มาตามเลขวิ่งเงินล้านของปู่สี่ห้ากันนะคุณผู้ชมเนาะ
ล่างเงินล้าน ลายมือไผที่งามเนาะ
อ่าซึ่ง เข้ากันที่อ่าเลขวิ่ง
เมื่อย
นะครับผมห้า
ลายมือไผที่งามอะไร
เข้าล่างกันผู้ชมเนาะเลขวิ่งเข้าล่างห้ากันเต็มๆ
เอาแม่
อาจจะจับคู่ไม่ถูกคุณผู้ชมเนาะมาติดตามกันพี่น้องว่า เลขวิ่งเงินล้านของปู่สี่ห้า อ่าประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนจะเป็นตัวไหนนั่นเขาตามแอดมาครับผม
ยังไม่พลาดเห็นบ่ข้ามปีเลยเด้วิ่งล่างเงินล้านนี่
พลาดอยู่ครับเก้าสองมันบ่มีเสีย
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
นี่เด้ นี่เด้
<laughs> เรียกวิ่งกันแม่นอยู่ครับ
ครับ
วิ่งเอานี่ก็วิ่งล่างเงินล้านมีเจาะเนาะเจาะแขน
ครับ อ่า ครับ
ครับ
แขน
เข้าเข้าดีอยู่ครับ
อ่า
วิ่งล่างเนาะปูเนาะครับเด่นเก้ารองฮะเด่นทั้งสองตัวนะครับท่านผู้ชม
แม่น สองโตเพราะว่า
ครับ
สังเกตเบิ่งแตะก้อนนี่ให้ศูนย์หาเก้าเนาะ
ครับปู
อ่าเดี๋ยวนี้ให้สองหาเก้าแต่ว่าสองนี่นะมันมาเป็นหนึ่งแหม
ครับ
อ่า
ชุดจับวิ่นนี่ บ่เขาเนาะปูเนาะแต่ว่ามาตัวที่เน้นให้เลยตัววิ่งล่างเงินล้าน
บ่เข้า แม่นแม่น
ครับวิ่งเก้ากับห้ามาห้า
อาจารย์ก็เลยอาจารย์ก็เลยโชคดีสองหาบ่มีเป็นเลขอันพร้อม
ครับ
อาจารย์เลยได้หนึ่งหาสองใบสบายอืมเอา
ครับ
อุ๊ยสบาย
เอา รับ <laughs> รับชมตองวดนะปู
เออมาติดตามกันนี่
ครับ
หนึ่งแล้วก็ หนึ่งหนึ่งโอ้เบิ่นคักคักเลข
เฮ้ยเขียนเสียงดีนะปู
อ่า <laughs>
เดี๋ยว
ครับ
อ่าติดตาม
แท่งละห้าบาทผมมีซื้อมาฝากอาจารย์จากเศร้าอันนี้ล่ะมื้ออื่น
วิ่งล่างเงินล้านของอาจารย์เดินดีเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ใครได้ติดตามก็ อาจจะรู้ในเลขวิ่งเนาะสายรูดสายวิ่งไม่ควรพลาด
เพราะว่าใจมันบ่แข็งคือตัวนี้เนาะ
ครับ
เอากา
ใจมันใจมันนิ่ม
นี่ครับท่านผู้ชม
อ่า
แต่คันเฮากดแห้งก็แตก
ห้านะครับเนาะ ครับ
ปากกานี่ไหลเร็วๆเนาะปากกานี่เป็นแต่อยากให้เฮาเขียนแล้วเร็วๆนี่แหม เฮาเขียนช้ากับแบบหมึกซึมนะ เออปากกาก็เป็นใจอยู่เด้ แต่ว่าสีหยังนี่สีดำหรือสีน้ำเงินล่ะ
สีครามปู
สีน้ำเงินค่ะ
สีคราม
อันอันสีแหล่ครับ
สี
สี <laughs> สีแหละเออโอ้
สีกลมเดี๋ยวปูสีกลม
เออ คนคนอยู่นอกโลกอ่านออกบ่เนาะ <laughs> วิ่งล่างเงินล้านอาจารย์งวดนี้
ลงกันเลย
ครับ
อาจารย์ก็ให้ไปที่
ลงในเจ้าหนีว่า ลงก็ลง
เอา เอาสูตรบ่
บ่คือให้มันหยุดหนีกันนาฬิกา
สูตรวิ่งล่างเงินล้าน เดี๋ยว
เอาเอาสีเลขก็ได้ปู
สูตร นะ
จับสีเลขก็ได้หรือปูจะเขียนสูตรมันจะบ่เต็มบ่ครับ
จะเขียนสูตรบ่เต็มเจาะเจาะสองเม็ด
รอมากรอพี่น้องมาก
ครับ
เจาะสองเม็ดวิ่งล่างเงินล้าน
ในรถจอด
วิ่งล่างเงินล้านก็ เอา เอาเอาแบบนี้ละ
ครับ เอาแบบนี้บ่ปู
วิ่งล่างเงินล้านเอาเอาแบบนี้แล้วเนาะมันจะง่าย
เอาแบบนี้เล่นมาปู
ครับผม
เออแบบนี้ละ
อ่าเอาครับปูแล้ว
คันเอาสูตรเดี๋ยวอ่าสูตรสูตรทุกคนก็รู้อยู่อาจารย์มีสูตรเฉพาะตัวเนาะ
ครับ
ก็มีอยู่อ่ะอาจารย์ก็จะเน้นให้ นี่รถมันตั้งบ่ยาก
ครับ
อ่าวิ่งล่างเงินล้าน เจ็ด
บ่เศร้ามีแห้งก่อน
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง สิบสองคูณห้าเป็นหกสิบ เบ้ยสิบสองคูณห้าเป็นหกสิบพอนะ อืมสิบสองคูณห้าเป็นหกสิบศูนย์ อ่า มาแล้วพี่น้อง เอามาทีนี้ก็จ้อแคนแคนวิ่นแบบนี้เนาะ
ครับ
เอาวิ่นแบบนี้แคนแคนเลย เจ็ด เอาในตัวเขาก่อนเจ็ดศูนย์
มาด้วยกันได้มาค่ะปู
มาของอาจารย์มาด้วยกันได้เด้
ค่ะ
เจ็ดศูนย์แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยว อ่าหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดแปดเก้า ยังไม่ได้คิดสูตรอยู่ <laughs> ตัววิ่งล่างเงินล้าน อันนี้ห้ากับเก้าอันนี้เจ็ดกับศูนย์
ครับ
โอ้ ได้แล้วได้แล้ว แปดศูนย์ อ่ะ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ ห้าเจ็ด มีสำนี
สามคู่บ่ปูงวดเนี่ย
เลขออกวันอังคารเนาะ
ครับ
กำลังวันแปด เลขกำลังวันแปด อ่าเลขประจำวันศูนย์ สามห้า แต่เด่นที่ห้า อ่าห้าเจ็ดเดี๋ยวเจ็ด หกเจ็ดแปดหกไม่มีมีหกมีแปด ถูกต้องก็จะได้อยู่แค่ อ่าห้าเจ็ดศูนย์ตัววิน แต่แปดนี่แค่สำรองหรอก ก็จะได้อยู่ที่ ตัววินนะ
วินวินล่างปู
วินล่างเอ่อวินล่าง วินล่าง วินล่าง
ล่างอย่างเดียวบ่ครับนี่
อ่าล่างอย่างเดียววินล่าง
ตีลังกาบ่ครับนี่
ไม่ไม่
ตรงๆเลยบ่ครับ
ตรงตรงตัวตรงตัว
ตรงๆเลยบ่ต้องตีลังกา
ตรงตัว ตัวนี้ตัวนี้ ยกมาผิดอ่าตัวนี้ยกมาผิดตัวเด่นคือตัวนี้
ราคาพี่น้องเฮาอยากปีนบึบก็ได้เนาะครับเนาะ
ของอาจารย์ตรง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 
ตรงๆ โอ้
ของอาจารย์ตรงตรง
คือเสียวแขนครับแท้
วินล่างก็จะได้ ห้า เจ็ด ศูนย์
ชุด
ตามสูตรแบบนี้
ชุดจับวินมันมาปู
แม่นชุดจับบิน
ถ้าชอบหาศูนย์ก็จับได้เลยนะปูเนาะเพราะว่าศูนย์ก็อยู่ในตัวเด่นตัววิ่ง
อ่า อันนี้อันนี้เปียวเลขบนมา
ครับ
เลขบนแต่ได้เขียนลงไปแล้วใครชอบก็เอานะแต่ของอาจารย์จะมีแค่ มีแค่นี้
ครับ
มีเจ็ดศูนย์กับห้าเจ็ดแล้วก็ตัวนี้ออกไปแล้วศูนย์ห้าเลขเดินดีเนาะ
ครับ
ศูนย์ห้าเลขเดินดีศูนย์ห้านี้ไม่ได้เขียน แต่ตัววินก็จะมีอยู่แค่ห้าเจ็ดกับเจ็ดศูนย์
ครับปู ครับ
อ่าถ้าเราซื้อสลากบางทีอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งด้วย
ครับ
เพราะว่าค่อนข้างที่จะเอ๊ะแปดนี้ยกมาเมื่อกี้นี้ไปยกสูตรบนมาขอโทษ หรือว่าจะออกหรือว่าจะออกแปดศูนย์ก็เป็นไปได้เนาะ
อ่า ครับ
ค่ะ
ก็เราก็ยังไม่ใช่โค้งสุดท้ายเนาะเพียงแต่ว่าในสูตรวิ่งวิ่งบนเงินล้านอาจารย์ แต่ก็เดินดีนะพี่น้องเดินดี
ครับผม
เดินดีสูตรวิ่งบน สูตรวิ่งล่างเงินล้านอาจารย์
ครับ
เข้าดี
งวดที่แล้วเข้าวิ่งห้า
อ่า
งวดที่แล้วมาห้าครับท่านผู้ชมนี่
มาห้า
เอาไปให้พี่น้องเขาบังควบคู่กันไปนำ
ครับ อ่านี่ครับเบิ้งประกบไปนั่ครับผม
งวด งวดก่อนหน้านี้งวดก่อนหน้านี้ศูนย์ห้าเข้าห้าศูนย์เนาะ
ครับ
แต่งวดที่งวดงวดที่ผ่านมามีแต่สองห้าหนึ่งห้าไม่มี
อ่า
งวดนี้ก็ก็ยังมีห้าอยู่ห้าเจ็ดกับเจ็ดศูนย์
ครับ
อ่ะก็พิจารณาเอาอ่ะอาจารย์ก็นำมาฝากไว้เป็นแนวทางอ่าออกพรรษาเนาะอ่าจะได้มีกำลังใจกันอ่าปู่สี่ห้า
ชุดนี้เน้นตรงๆใช่ไหมปู่
ปู่สี่ห้าชุดนี้
ครับ
เน้นตรงเน้นตรง
เน้นตรงนะครับพี่น้อง
ปู่สี่ห้า
ครับผม
เน้นตรงขอให้ทุกคนได้มีโชคมีลาภเนาะได้มีเงินอ่าได้ให้ทานอ่าได้ถวายกฐินเนาะเป็นบารมีใหญ่ทุกคนเด้อมีโชคมีลาภอาจารย์ก็นำมาฝากไว้เป็นแนวทางปากกาก็อยากให้เขาฟ้าเฝ้าได้เขียนซาเลย <laughs> อ่าไหลยืดไหลยืด
ครับแปดศูนย์นี่จะเป็นชุดบนมาปู
แปดศูนย์นี่ยกมาผิด
อืม
จริงๆแล้วมีสามตัว
อ่า
ยกมาผิดอ่าถ้าเราไปนั่นก็
ครับ
มันก็จะเลอะเทอะเนาะ
ครับปู
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกบางที
มันก็ติดศูนย์นะปูเนาะ
เราหา หาเจ็ดศูนย์ไม่ได้เราก็แปดศูนย์ก็ได้
ครับปู
เออทีนี้มันเป็นวิ่งล่างเงินล้านเด้ออันนี้ล่างอย่างเดียวนี่ล่างอย่างเดียวอ่าเมื่อกี้ศูนย์บนแล้วศูนย์อาจจะมาล่างใครชอบศูนย์ก็หาเลขดีของท่านมาเป็นจับคู่จับคู่ใส่กับศูนย์จับคู่ใส่กับเจ็ดเนี่ยจับคู่ใส่กับศูนย์จับคู่ใส่กับเจ็ดหรือว่าที่อาจารย์เจาะให้เจ็ดศูนย์กับห้าเจ็ดนี้ใครชอบก็ลองพิจารณาดู
ครับ ครับ
เพราะว่ากำลังวันแปดเนาะกำลังวันแปดก็แปดศูนย์เนี่ยที่เมื่อกี้ที่ยกมาแล้วกำลังวันศูนย์สามห้าก็ยกห้ามา ยกห้ามาใส่เจ็ดเหมือนวันอาทิตย์ที่แล้วเห็นไหมวันอาทิตย์ที่แล้วเดือนตุลาคมเดือนสิบเนาะ
ครับผม
อ่าวันอาทิตย์ก็หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งก็มาหนึ่งห้า
ครับผม
เห็นบ่อ่าสิบศูนย์ก็มาศูนย์หก
ครับ
แน่เห็นไหมทีนี้เดือนสิบเอ็ดอ้าวไปใส่อะไรเล็กหนึ่งก็คือบ่มี <laughs>
<laughs>
แต่ไม่เป็นไร
เอาคนรางวัล
<laughs> คนละวัน หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ้าวก็เราเราก็คิดเป็นแนวทาง เลขออกงวดนี้ออกวันอังคารเนาะ
ครับผม
ครับ
ค่ะปู
วันอังคารกำลังวันแปด ก็ยกมาถูกอยู่นะแปด
ครับปู เพราะ
เอาก็ ก็อาจารย์ก็เน้นไปที่ศูนย์ก็แล้วกันเพราะว่าศูนย์สามห้านี่เป็นเลขประจำวัน
ครับ
ก็ยกห้ากับศูนย์มาใส่ในในสูตรล่างของอาจารย์ก็จะได้เจ็ดศูนย์กับห้าเจ็ดอ่ะเลขบินมีเท่านี้
ศูนย์กับเจ็ดตัวไหนเด่นกว่ากันปู
เจ็ด
เจ็ดเด่นกว่า
เจ็ดเด่นกว่าแต่ปกติแล้วศูนย์อยู่บนแล้วศูนย์จะลงล่างนะ
ครับ
ครับผม
ถ้าตามตามแนวทางเลขศูนย์ห้าเก้าเป็นบ่
อืม ครับผม
ครับ
ศูนย์ห้าเก้าถ้าศูนย์หายจะเหลือห้ากับเก้า
ครับ
ทีนี้ถ้าเก้าหายก็เหลือศูนย์กับห้า
แค่ศูนย์กับห้า
เห็นไหมเมื่อกี้เหลือศูนย์กับห้า
ครับผม
ทีนี้ห้าจะหายก็เหลือศูนย์กับเก้า
ครับ
ทีนี้เก้าไม่มาก็เหลือศูนย์กับห้า
ครับผม
<laughs> ทางเดินเลขแล้วบนก็ล่างบนก็ล่าง ไปบนก่อนแล้วมาล่าง
ครับผม
สังเกตดูนะ เนี่ยแต่ห้าเนี่ยยังอยู่ล่างสองงวดแล้วใช่ไหม
ครับผม
งวดนี้ถ้าไม่มาเก้าจะมาแทนเก้ามาก็ขึ้นบน ถ้าแปดมาเก้ามาขึ้นบน ถ้าศูนย์มาคือล่าง
ครับผม
สถานเดียว
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นให้เน้นไปตามที่อาจารย์วินให้ตามนี้ขอให้ทุกคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อโชคดีมีชัยเป็นแนวทางสูตรดีๆนำมาฝากกันเนาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเอาก็ขอให้ทุกคนสมหวังอ่าเรามารวยไปด้วยกันทั่วไทยทั่วโลกเด้อ
สา
สา
ครับสา
ธุ
สาธุครับ
ธุค่ะ
ครับ
ธุ
ผม
ปู
เอากราบขอบคุณขอบคุณปูครับท่าน